สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มน้อยทำการบ้านเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมจากผู้คนในโซเชียลเป็นจำนวนมากเมื่อเห็นภาพความขยันของเด็กชายรายหนึ่งที่ใช้เวลาหลังจากเลิกเรียนมาทำงานขายโรตีหารายได้ช่วยครอบครัวโดยคุณพรสุรีพรแก้วทองผู้เผยแพร่ภาพดังกล่าวได้โพสต์เล่าว่าเด็กชายยอดขยันรายนี้ชื่อว่าน้องโซฟีรุดดินอายุสิบสองปีไร้สัญชาติกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดท้ายสำเภาตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชน้องมีพี่น้องสามคนด้วยกันซึ่งหลังจากเลิกเรียนน้องต้องมานั่งขายโรตีแบบนี้น้องเป็นเด็กขยันทำงานหลังเลิกเรียนและเอาการบ้านมาทำในเวลาว่างจากการขายโรตีน้องบอกว่าบางวันต้องกลับบ้านเที่ยงคืนเพราะรอลูกค้าประจำที่นัดไว้น้องเป็นเด็กดีนะเอาเป็นแบบอย่างสามารถมาอุดหนุนน้องกันได้โดยน้องเข็นรถมาตั้งร้านขายอยู่บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นปากทางสะพังตำบลเสาธงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ